นะครับพี่น้อง ผมก็เชื่อว่าเขาไม่ทำ แล้วคุณมากล่าวหาว่าเขาทำ คุณก็รู้อยู่แล้วอยู่เต็มอกอยู่แล้ว ว่าเรื่อง มันเป็นยังไง ใครบงการให้พูด อันนี้มันมีที่ไปที่มานะครับพี่น้องผมไม่อยากลงลึกนะครับพี่ เขาก็ยังไม่มีปัญหาอะไรกับผมนะครับพี่น้อง ถ้ามีปัญหากับผมเมื่อไหร่นะครับผมไม่ยั้งนะครับเปิดเละนะครับพี่น้องนะครับพี่ ผมยิ่งแน่นนะจ๊ะ อย่ามีปัญหากับผมนะจ๊ะ ไม่ต้องมีปัญหากับผมนะครับพี่น้อง ผมก็รู้อยู่นะครับพี่น้องเนาะผมก็เชื่อว่า
ช่างตั้มเดือด
สิ่งที่ เขาพูดนะมันไม่เป็นความจริงนะพี่น้องเนาะไม่เป็นความจริงนะครับ ไม่รู้เขาเอาคำพูดมาจากไหนพี่น้องมันกลับไปกลับมาเนาะ ตอนแรกก็ ว่าเขาไม่ได้ทำ
เชิญ
พอตอนนี้ก็บอกว่าเขาทำนะครับพี่น้องมันเป็นอย่างไรนะครับทำไมไม่พูดไม่ตรงไม่ซึ่งสักทีนะครับพี่น้องเนาะ นะครับเหมือนพี่ว่าพูดปี้นไปปี้นมานะครับพี่น้องเอ้ย แล้วก็ไม่มีเหตุจูงใจอะไรทั้งสิ้นนะครับที่เขาจะทำแบบนี้นะครับพี่น้อง ผมก็เชื่อนะครับพี่น้องเราก็อยู่ด้วยกันมารู้จักนิสัยกันนะพี่น้องเนาะ เขาจะทำเพื่ออะไร นะครับพี่ นี่ดีนะครับพี่น้อง
โอ้ย
บ่ต้องมาส่งเลยซิดเพิ่นว่า
<laughs> มันลงแล้วมันลงแล้วมันมาได้แล้ว
ลงแล้วมาได้เนาะปากเป
ลงแล้วมันมาได้แล้ว
ไปซื้อเนี่ยมากินได้ไป
จะพักเที่ยงแล้วนี่
ไปซื้อ
เที่ยงเยอะนี่
หาซื้อสมมากินนะไป
มาลี
ให้มันสว่างเลยไปซิดปากเปไป
ฮะ
เอามาเบ้าไปสามมือเลยนี่
เดี๋ยวสิไปทางไหนแล้ว
ฮะ
ไปไหนแล้ว
ไปใส่
ไปดู
ไป มันติดเที่ยงเลยเนี่ย
รู้ยังว่าหมามาเนี่ย
ซื้อสมมากินด้วยซิดด้วย
ส้ม
ซื้อสมมาฝาก
แต่เราเอาแล้วส้ม
โอ้ยบ่เอาหมึงนาด้วยมา พอได้ชื่นปากเลยนะ เออ หมังนาวเอาเพลงเลยหมังนาวยิ่งเพลงเลยเนาะ <laughs> ไปซื้อมา
รู้ยังว่าหมาสองตัวมา
ฮะ
เป็นหมาสองตัวบอก
ไอ้รู้แล้วมันมาให้มันมาเถอะให้มันมาเถอะ เพราะมันเป็นควายให้เขาจูงจมูกมันนั่นแหละ <laughs> พี่น้องให้มันมานะครับ
แม่บอก
มันเป็นควายเลยเขาจูงจมูกเนาะไม่มีความคิดเป็นของตัวเองพอเป็นโทษเป็นโพยเป็นเรื่องเป็นราวมาใคร จะไปดูมึง ผมเชื่อว่าไอ้หัวไม่มีผมนะกระจูนหนีตั้งแต่แรกเลยนะครับพี่น้อง อีหลีนะครับ
อีหลีบอก
มีแต่พ่อกับแม่นั่นแหละ มีเรื่องมีราวที่จะดูมึง ผมเชื่อเลยมันกระโจนหนีตั้งแต่แรกแล้วนะครับ FC อีหลี การไม่รู้จักบุญคุณคนนะพี่น้องเนาะ การที่ไม่รู้จักบุญคุณคนเนาะ มันไม่เจริญนะพี่น้องเนาะ มาหาอยู่หากินกับเขา ตอนนั้นมาหาอยู่หากินกับเขา ก็มีบ้านก็ขายไปแล้ว มีรถก็ขายไปหมดแล้วนะครับ ยังมาด่า FC อีกนะพี่น้องเอ้ย มาด่าผู้มีพระคุณที่ทำให้สร้างให้พี่น้องเอ้ย มันใช้ไม่ได้นะครับพี่น้อง อีหลีนะครับ
เนาะ ใช้ไม่ได้
มันใช้ไม่ได้นะพี่น้อง ในความคิดส่วนตัวของผมนะ ที่ออกไปด่าไปว่าเขา เขาตักเตือนไม่ฟัง บอกไม่เตือนไม่ฟัง ก็จะบอกนะครับ ในทางที่มันดีนั่นแหละนะครับ ถ้าไปทำแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ถ้าเป็นเรื่องเป็นราวมาเจออีหลีนะครับ แน่นอน แน่นอนนะครับพี่น้อง คดีนี้ก็ขึ้นอยู่กระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับ ใครจะพูดอะไรก็พูดไปนะครับพี่น้องเนาะ ใครจะพูดนิทานก็พูดไปนะครับพี่น้อง ส่วนตัวผมก็อยากให้มาพูด มาให้การนะครับ มาให้ปากคำเลย ถ้ารู้ข้อมูลจริงนะครับ ไม่ต้องแต่งนิทานนะครับพี่น้อง มาพูดความจริงเลยนะครับ มันจะได้จบนะครับ FC แม่นบ่ อีหลีนะครับ จะไปพูดหาสวรรค์วิมานอะไรนะครับ เรื่องนิทานมันไม่ใช่นิทานนะครับ นั่นคือการนินทาคนนะครับ FC มาเลยนะครับ มาให้การเขาเลย มันจะได้จบได้สิ้นนะครับ FC จะไปเล่าทำไมนะครับพี่น้องเอ้ย อีหลีนะครับ อีหลี อันนั้นคือการนินทาคนนะครับพี่น้อง ไม่ใช่การเล่านิทานนะครับ
นิทานอะไรนะ เมื่อคืนก็มีนิทานเรื่องหนึ่ง เรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไร
อย่าเถียงล่า อย่าเถียงน้องล่า
ครับ ผมก็ย้ำอยู่ตลอดนะพี่น้องเนาะ ว่าคุณอยู่ในตำแหน่งอะไรนะครับ อย่ามาพูดให้ลูกบ้านนะครับ เสียหาย มาประจานลูกบ้านของตัวเอง อันนี้นะครับ ผมเตือนนะพี่น้องเนาะ ผมไม่ได้ด่านะครับ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เพื่อออกมาเตือนสตินะครับ ออกมาเตือนสติ ไม่อยากให้พูดแบบนั้นนะครับ เพราะเราอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะครับ อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ต้องเห็นหน้าค่าตากันตลอดนะครับ สิ่งที่คุณพูดนะ เขาก็รู้อยู่ว่ามันหมายถึงใครนะครับ พี่น้อง มันหมายถึงใครนะครับ ก็ไม่อยากให้พูด ไม่อยากให้พูดแบบนั้น อันนั้นเหมือนการนินทา การให้ร้าย การหมิ่นเขานะครับ พี่น้อง เขาจะเป็นยังไงมันก็เรื่องของเขา อย่าไปยุ่งไปเกี่ยว อย่าไปวุ่นวายนะครับ เขาอยากไปซี้ไปเซิงไผก็อย่าเขานะครับ พี่น้องเอ้ย อย่าไปยากนำเขาหลายนะครับ เอาวันนี้นะครับ ของตัวเองให้มันดีที่สุดก่อนนะครับ พี่น้องเนาะ ให้มันดีที่สุดก่อน เอาตัวเองให้มันรอดก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปว่าให้คนนั้นคนนี้นะครับ อีหลีนะครับ พี่น้อง ถ้าไม่มีนะครับ ไม่มีโอ่ง ไม่มีกระจกนะครับ พี่น้องก็ไปห้วยไปอะไรก็ได้ เพื่อจะเห็นเงาของตัวเองนะพี่น้องเนาะ
แม่น
จะได้เห็นเงาของตัวเอง จะได้เห็นเงาของตัวเองนะครับ อย่าไปพูด อย่าไปว่า อย่าไปใส่ร้ายคนอื่นนะครับ พี่น้องเนาะ ในทางที่มันเสียหายนะครับ พี่น้อง ก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะครับ พี่น้องเนาะ ถ้าไปพูดใส่ร้ายคนอื่นอยู่ข้างนอกก็ไม่ว่าอะไรนะครับ พี่น้อง ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้มันคนหมู่บ้านเดียวกัน หมู่บ้านเดียวกัน เคยอยู่ด้วยกันนะครับ พี่น้อง อันนี้นะครับ ผมก็ความคิดของผมเนาะ คือการนะครับ มามีอคตินะพี่น้องเนาะ มีอคติในใจนะครับ FC มันก็มีความคิดอยู่ในหัวแหละพี่น้องเนาะ ถึงได้ออกมาเป็นคำพูดนะครับ ออกมาเป็นคำพูด คือการอิจฉาริษยานะพี่น้องเนาะ คือการอิจฉาริษยา ถึงได้ออกมาพูดแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่อยากให้พูดแหละพี่น้องเนาะ ไม่อยากให้พูดนะครับ ก็รู้อยู่คุณอยู่ในตำแหน่งอะไรนะครับพี่น้องเนาะ อันนั้นนะครับ คือเขาเลือกมานะครับ พี่น้องเนาะ ถ้าเป็นผู้นำมาทำตัวเช่นอย่างนี้เอง มันไม่ถูกนะพี่น้อง มันไม่ถูกนะ ไม่สมควรมากๆ นะครับ อันนี้ก็ไปคิดไปไตร่ตรองนะครับ ให้มันรอบคอบนะครับ ไปไตร่ตรองให้มันรอบคอบ เดี๋ยวก็มันจะไม่ครบวาระ มันจะไม่ครบเทอมนะครับ ก่อนที่จะรับ เขาไม่ได้รับตำแหน่งเนาะ คือสามีเนาะ พี่น้องรับตำแหน่งเนาะ ก็ไม่อยากให้พูดเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนจะรับตำแหน่งก็เขาก็มีการอบรมนะพี่น้อง มีการอบรมบ่มนิสัยเนาะ ว่าจะทำยังไงนะพี่น้อง อันนี้นะครับคือการเข้ามาเนาะพี่น้อง คือการเป็นผู้นำนี่ เป็นผู้รับใช้ประชาชนนะพี่น้องนะครับ เป็นผู้รับใช้ประชาชนนะครับ ยอมรับนะครับ ยอมรับแรงกดดัน แล้วก็แรงปะทะ แล้วก็แรงอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ พี่น้องเนาะ รับมันให้ได้นะครับ พี่น้องเนาะ ไม่ดีนะครับ ไม่พอไปโทษผู้ใหญ่ ถ้าไม่พอใจเขาไปโทษกำนันนะครับ พี่น้องเนาะ ก็เป็นสัจธรรมอยู่แล้วนะครับ เพราะคุณนี่เป็นบุคคลสาธารณะนะพี่น้องเนาะ เป็นคน เป็นเจ้าหน้าที่เนาะพี่น้องนะครับ FC อันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้อง คุณก็กินเงินนะครับของภาษีนะครับของพวกเรานะครับพี่น้องเนาะ ไม่ใช่ว่าเป็นผู้นำแล้วมาพูดเสียดสีนะครับลูกบ้านนะครับพี่น้อง โดยการเล่านิทานนะ มันไม่ถูกนะครับ มันไม่ถูก ควรคิดแล้วก็ไปไตร่ตรองนะครับ ให้มันรอบคอบนะครับ มันจะไม่มีผลกระทบนะครับกับหน้าที่การงานของตัวเองนะครับ อันนี้ฝากให้คิดนะพี่น้อง ฝากให้คิดนะครับพี่น้อง อันนี้ผมไม่ได้ด่า ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ อันนี้คือการบอกนะพี่น้องเนาะ การบอก สวัสดีนะครับ FC นะครับ ทุกท่านทุกๆคนเนาะ